พลังงานแสงอาทิตย์มีข้อดีก็ตรงที่เป็นพลังงานสะอาด สามารถนำมาใช้ได้โดยไม่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม แต่การนำพลังงานชนิดนี้มาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั้นต้องทำอย่างไร ไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ
คุณผู้ชมคิดอย่างผมไหมครับว่า แสงอาทิตย์เป็นพลังงานที่อยู่ใกล้ตัวและใช้กันอย่างเคยชินมากที่สุดแหมเรียกได้ว่าเป็นพลังงานชนิดแรกๆที่มนุษย์เรารู้จักใช้กันมานานแล้วล่ะครับไม่ว่าจะเป็นการตากเสื้อผ้าหรือตากแห้งอาหารจนถึงวันนี้ที่ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆมากขึ้นจึงได้มีการแปลงพลังงานแสงอาทิตย์มาให้อยู่ในรูปของไฟฟ้าผ่านสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าโซลาร์เซลล์นี่ไงล่ะครับช่วยให้เรามีไฟฟ้าใช้ในพื้นที่ห่างไกลด้วยล่ะครับ
เรามีการนำเอาแสงอาทิตย์มาผลิตไฟฟ้าอยู่นะครับประมาณ สามสิบ เมกะวัตต์นะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ห่างไกลนะครับไฟฟ้าเข้าไม่ถึงหรือว่าเป็นค่ายทหารนะครับเพื่อความมั่นคงหรือว่าเป็นโรงเรียนห่างไกลชนบทนะครับเพื่อให้เด็กในพื้นที่ห่างไกลมีโอกาสเรียนรู้ทางไกลนะครับเปิดดูหรือรับฟังวิทยุสื่อทางไกลได้นะครับรวมทั้งสาธารณสุขเพื่อการรักษาพยาบาลนะครับสิ่งเหล่านี้เราก็มีการดำเนินการอยู่
อย่างที่ได้มีการดำเนินการแล้วก็คือโรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ผาบ่องจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังไงล่ะครับนับเป็นแหล่งพลังงานที่ช่วยตอบสนองความต้องการใช้ไฟฟ้าของชาวแม่ฮ่องสอนได้อีกทางหนึ่งด้วยล่ะครับ
พื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นพื้นที่ห่างไกลเนื่องจากสายส่งของประเทศยังเชื่อมต่อไปไม่ถึงนะครับก็จำเป็นต้องพึ่งพาแหล่งพลังงานจากในพื้นที่โดยเฉพาะการผลิตไฟฟ้าจากน้ำมันดีเซลซึ่งมีต้นทุนการผลิตที่แพงนะครับการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็จะมีผลประโยชน์ที่ดีนะครับแต่การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็จะติดขัดปัญหาบางประเด็นในเรื่องภูมิอากาศนะครับถ้าหาก ฤดูกาลที่มี ความไม่โปร่งใสของสภาพภูมิอากาศก็จะทำให้มีผลกระทบกับการผลิตไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับ
และไม่ใช่แค่ภูมิอากาศเท่านั้นนะครับที่เป็นอุปสรรคในการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์สิ่งสำคัญคืออุปกรณ์โซลาร์เซลล์ที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศทำให้ต้นทุนในการผลิตไฟฟ้ามีราคาสูงมากเราจึงยังไม่ค่อยเห็นการผลิตไฟฟ้าด้วยวิธีนี้ใช่ไหมล่ะครับ
เพราะพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อลดต้นทุนการผลิตที่ปัจจุบันมีต้นทุนแพงอยู่นะครับให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นแล้วก็สามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่มีอยู่จำกัดในช่วงเวลากลางวันนะครับมาผลิตไฟฟ้าให้มากขึ้น
เห็นไหมล่ะครับแม้แสงอาทิตย์จะเป็นพลังงานที่มีใช้ไม่มีวันหมดก็ตามแต่การนำมาใช้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับเพราะต้องผ่านกระบวนการผลิตหลายขั้นตอนดังนั้นการรู้จักใช้พลังงานทุกชนิดที่มีอยู่ในปัจจุบันอย่างประหยัดน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดเห็นด้วยไหมล่ะครับคุณผู้ชม
แม้แสงอาทิตย์จะเป็นพลังงานสะอาดที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าได้ แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องต้นทุนที่ยังสูงมาก ซึ่งในอนาคตหากมีการพัฒนาเทคโนโลยีเซลล์แสงอาทิตย์ ก็จะทำให้ต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานชนิดนี้ ลดต่ำลงด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน